กำลังจะผ่านพ้นไปสำหรับปี 2565 และกำลังจะก้าวเข้าสู่ปี 2566 ซึ่งหลายๆคนผ่านเรื่องราวของปี 2565 กันมา บางคนก็ชีวิตราบรื่นไม่ติดขัดอะไร หน้าที่การงานดี การเงินมีใช้ไม่ขาดมือ เรื่องคู่ครองก็สมหวังมีความสุข แต่อีกหลายๆคน ก็อาจจะถือว่าปี 2565 นั้นหนักเอาการ เจอทั้งมรสุมต่างๆนานา ตั้งแต่ต้นปี กลางปี ปลายปี แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ อย่างไรก็ดี เรามาดูแนวทางการใช้ชีวิตในปี 2566 โดยดูผ่านราศีต่างๆ ว่าช่วงต้นปี กลางปี ปลายปี จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดีหรือร้าย หรือใครกำลังรอโชคลาภ รอเนื้อคู่ หรือวิธีการเสริมดวงชะตา แก้เคล็ดต่างๆ หรือมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้ดวงดี ตลอดปีและตลอดไป ก่อนจะไปรับฟังข้อมูลกัน ขอขอบคุณผู้สนับสนุน หมอจำลองจันทร์ศักดิ์ รับทำขวัญนาค งานอุปสมบท งานพิธีมงคลสมรสบ่าวสาว พิธียกเสาเอกเสาโท ตั้งศาลพระภูมิตายาย พิธีบวงสรวงต่างๆ ติดต่อที่เบอร์ 0899033321 หมอจำลองจันทร์ศักดิ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และขอขอบคุณ ร้านข้าวมันไก่ใบเงิน ใกล้ซุ้มวัดพญาตการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด น้ำจิ้ม น้ำมันงาถือเป็นสูตรเด็ดของทางร้าน ไก่นุ่ม อยากทานข้าวมันไก่ให้นึกถึงร้านข้าวมันไก่ใบเงินอยุธยา ราศีกันย์ ดวงรายปี 2566 ของชาวราศีกันย์ ดวงของชาวราศีกันย์ ดวงชะตาค่อนข้างที่จะดี มีบุญเก่าคอยสนับสนุน เนื่องจากชาวราศีกันย์ค่อนข้างเป็นคนใจบุญ อ่อนโยน จึงจะเป็นที่รักของคนรอบข้าง ด้านการเงิน ชาวราศีกันย์ปีนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ดวงการเงินจะเริ่มฟื้นตัวจากปีที่แล้ว ที่อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ปีนี้ถือเป็นการเริ่มต้น หากคิดจะสร้างความมั่นคงในชีวิต ให้เริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ได้เลย เพราะช่วงเดือนแรกของปี คือเดือนมกราคมนั้น เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์จะยังต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆ หรืองานที่ค้างมาจากปีก่อน ดวงชาวราศีกันย์จะเริ่มฟื้นและพุ่งขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือลาภลอย ปีนี้ดวงของชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภหรือลาภลอย ส่วนด้านการงานของชาวราศีกันย์นั้น เป็นปีที่การเงินกับการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นและไปด้วยกัน สำหรับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดก็จะรักกันดี แต่สำหรับที่ทำงานให้ระวังอาจมีคนใส่ร้าย มีคนอิจฉา เพราะดวงการงานของชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ ช่วงต้นปี เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ช่วงแรกของเดือนมกราคม จะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์ยังจะต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆ ไม่ว่างานที่คาราคาซังกันอยู่ การเงินที่ยังติดติดขัดขัดอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่หากผ่านพ้นเดือนมกราคมไปแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีกันย์จะเหมือนกราฟที่พุ่งขึ้น การเงินที่เคยติดขัด เคยฝืดเคือง ก็จะเริ่มคลี่คลาย จะเริ่มมีเงินเข้ามาหมุนเวียนมากขึ้น อาจจะมีความคิดที่จะหารายได้ใหม่ๆ งานบางอย่างอาจจะเกี่ยวกับงานออนไลน์ ซึ่งชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานมาก จนบางครั้งอาจทำให้เจ็บป่วย อาจเกิดอาการเจ็บต้นคอ เจ็บข้อมือ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ควรที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ช่วงกลางปี เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม ช่วงกลางปีของชาวราศีกันย์ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องใจแข็ง และต้องกล้าที่จะปฏิเสธ พยายามอย่าเป็นคนใจอ่อน เพราะช่วงเวลานี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการขอยืมเงิน การให้เซ็นค้ำประกัน หรือให้มีการเซ็นรับรองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด ใกล้ตัว หรือเพื่อนฝูงคนรอบข้าง ล้วนแล้วแต่จะทำให้ชาวราศีกันย์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่ขอแนะนำว่าต้องหนักแน่นและใจแข็งเพื่อตัดปัญหาที่จะเกิดความกังวลในภายภาคหน้าหรือในอนาคต ช่วงปลายปี เดือนกันยายน ถึงเดือนธันวาคม ช่วงปลายปีของชาวราศีกันย์ จะเป็นช่วงที่ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ แต่จะติดอยู่หนึ่งอย่าง คือหากชาวราศีกันย์ คนใดที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก บางทีปัญหาเหล่านี้จะฉุดดวงชะตา ในเรื่องโชคลาภ ให้ไปหรือขึ้นไม่สุด หากใครมีปัญหาเรื่องความรัก ก็ควรที่จะเคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหา พยายามหาทางออกก่อนที่จะสิ้นปี หากแก้ปัญหาหรือเคลียร์ใจเรื่องความรักได้แล้ว ชีวิตไม่คิดฟุ้งซ่าน ไม่มีปัญหาหรือเรื่องเครียดๆ ดวงชะตาก็จะกลับมาพุ่งเต็มที่เหมือนเดิม มีโอกาสได้ลาภลอย อาจจะได้เงินก้อน หรือบางทีสิ่งของที่ประกาศขายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นที่ดิน ก็มีโอกาสขายหรือทำกำไรได้ก่อนสิ้นปี การเสริมดวงของชาวราศีกันย์ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ปีนี้ค่อนข้างที่จะดีมาก ควรไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง บริจาคให้คนยากไร้ คนไร้บ้าน และข้อสำคัญควรทำบุญตักบาตร กรวดน้ำให้บรรพบุรุษ และเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะเป็นการต่อบุญ ให้ชาวราศีกันย์ มีกิน มีใช้ ตลอดทั้งปีและตลอดไป สรุป ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ช่วงต้นปีของชาวราศีกันย์ จะยังคงต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆ ที่ติดค้างมาจากปีก่อน พอถึงเดือนกุมภาพันธ์ การเงินที่เคยฝืดเคือง ก็จะเริ่มมีรายรับเพิ่มเข้ามา และมีความคิดที่จะหารายได้เสริม และจะมีช่องทางรายรับเพิ่มมากกว่า1ช่องทาง ช่วงกลางปีของชาวราศีกันย์ จะมีรายรับจากรายได้หลัก และรายได้เสริมเพิ่มเข้ามา ก็จะมีคนใกล้ชิด คนรอบตัว เพื่อนฝูง ที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือต่างๆ ซึ่งชาวราศีกันย์ หากให้ความช่วยเหลือ มันหนักเกินไป ขอให้ชาวราศีกันย์ รู้จักการปฏิเสธหรือบอกปัดไปบ้าง เพื่อตัดปัญหา ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ช่วงปลายปีของชาวราศีกันย์ หากเคลียร์ปัญหาเรื่องคนรักได้ ไม่มีอะไรมากวนใจ ก็เหมือนเปิดประตูรับทรัพย์ จะมีโชคลาภเป็นเงินก้อนเข้ามา อาจขายที่ดินหรือบ้านจัดสรร อะไรที่รอการปิดการขายอยู่ มีโอกาสสูงที่จะทำสำเร็จ ก็เป็นแนวทางของการใช้ชีวิตนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาใดๆก็ตาม ต้องมีสติและไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง แค่นี้ก็จะแก้ปัญหาต่างๆได้ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ ปีใหม่นี้ไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหน ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ มีความสุขกาย สุขใจ ตลอดปีและตลอดไปครับ